สวัสดีครับ กลับมาพบนะครับในช่องไก่ Channel นะครับ วันนี้ก็มีเวลาว่างมาอัดคลิปนะครับ คลิปนี้ก็จะมาให้ดูงวดก่อน ว่าเข้าเลขอะไร แล้วก็งวดนี้ได้อะไรนะครับ ในคลิปเดียวนะครับทำให้ดูเรียบร้อยเลยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมก็เป็นหวัดนะครับ เสียงไม่ค่อยจะมีนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันทุกๆคนนะครับ เราก็เดี๋ยวมาอ่านคำเตือนกันหน่อยก่อนนะครับ วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับ เหมาะกับบุคคลอายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่ครับ มาดูสูตรนี้กันเลยนะครับ งวดก่อนนะครับทำได้1กับ2นะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เข้าที่2ล่างนะครับ งวดใหม่มาดูกันเลยนะครับ งวดใหม่ก็ได้1กับ2นะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดนี้หวยออกวันที่31นะครับ งวดก่อนนู้นนะครับ169 530กับ62นะครับ ล่างนะครับ ใครที่ถูกก็ดีใจด้วยนะครับ แล้วมาดูอีกสูตรหนึ่งเลยนะครับ อีกสูตรหนึ่ง สูตรพระเอกนะครับ นี่สูตรพระเอก สถิติการเดินก็ถือว่าเดินดีนะครับ รู้สึกว่างวดที่ผ่านมาจะไม่เข้านะครับ งวดที่ผ่านมาได้7กับ8นะครับ ไม่มีออกนะครับ มีเป็น6 2นะครับ วันนี้ได้1กับ2นะครับ ตรงกับสูตรเมื่อกี้นี้เลยครับ1กับ2นะครับโอ้เด่นนะครับ เด่น ที่เด่นๆน่าจะเป็นเลข2นะครับ แล้วก็มาดูสูตร3ตัวมา1ตัวนะครับล่างนะครับ งวดที่แล้ว ผมเขียนผิดนะครับงวดที่แล้วได้5กับ4 3นะครับเขียนผิดนะครับ ผมก็เลยมาแก้นะครับ ได้3 2 1นะครับเข้าที่2นะครับ งวดนี้ ได้4 3 2นะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ มีเลข2นะครับ ให้ระวังกันนะครับอาจจะมาล่างก็ได้นะครับเลข2นะครับ ไม่2ก็3ด้วยครับแต่ผมว่าเลข2น่าจะ เด่นนะครับ แล้วก็มาดูอีกสูตรหนึ่งเลยนะครับ รู้สึกว่าจะสูตรอันนี้ มา3ตัวมา1ตัวนะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดที่แล้วทำได้4 5 6นะครับเข้าที่6นะครับ งวดนี้ได้9ได้0ได้1มา1ตัวนะครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็มาดูสูตรใหญ่เลยนะครับสูตร25ชุดนะครับที่เดินดีนะครับ นี่ครับสถิตินะครับการเดินนะครับ สูตรทุกสูตรครับมันต้องมีหลุดมีเข้าครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ น้ำมูกไหลครับโทษทีนะครับ นี่นะครับ งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเข้า26เข้าตัวกลับนะครับ เข้า30เข้าตัวตรงเลยนะครับ วันนี้นะครับนี่ครับแถวนี้ครับ วันนี้ ใครมีตัวเด่นนะครับสมมติเรามีตัวเด่น2นะครับ รูดไปเลยครับ5ชุดนะครับ2นะครับ5ชุด ใครว่าเยอะเราก็5ชุด เราก็เลือกสัก3ชุด ว่าไหน คิดว่าออกนะครับมันก็จะเหลือน้อยตัวนะครับ คลิปนี้ผมก็มีสูตรให้มาดูกันแค่นี้นะครับ ก็ให้ไปซื้อลอตเตอรี่กันนะครับ ให้โชคดีนะครับหวยออกวันที่ 31 นะครับ คลิปนี้ ผมก็อัดคลิปช่วง 3-4 ทุ่มนะครับ ก็ คลิปนี้ผมขอสวัสดีก่อนนะครับ น้ำมูกจะไหลครับ <laughs> สวัสดีครับ